พี่น้อย พี่น้อย
พี่น้อย
โบกมือ
ใครคนชวนคะ มาแบกหนูหน่อยพี่น้อยชวนมาแบกหนูหน่อย
เที่ยวไหวไหมเนี่ย อะไรจะได้ช่วยดึง
โอ้ยน้องใครเป็นคนชวนน้อง
จะเป็นเด็กดอยแล้ว
ไม่เหนื่อยหรอกพี่นกนั่นแหละ
เราเดินไม่เหนื่อยหรอกเราตะโกนคุยกันเนี่ยเหนื่อยมากเลยเนี่ยเดินไม่เหนื่อยหรอกลูก
<laughs>
โอ้
เราตะโกนคุยกันเหนื่อยมากเลยตอนนี้
ยตายแล้ว
หายใจแรงอยู่นะ เอาดูผอ.นุ
โอ๊ยทำไมน่ารักจังเลย
ผอ.ไว้ใจคนขับนะครับไว้ใจคนขับนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ให้ครูหมูแดงขับด้วยนะ
เหนื่อยพี่มาเหนื่อยไหม
เฮ้ยได้เรื่องอยู่
โอ้ยมองไม่เห็นทุกคนเลย
โอ้ยสบายสบาย
ใช่สิ
นักกีฬานี่เรานักกีฬานี่นักกีฬานี่ ต้องออกกำลังกายเยอะ เชื่อพี่เอาคุณกลับไปไหมเนี่ย ไปไหมผมจะได้ไปช่วย
ดึงลากเกือบไปด้วย
นอรถที่ไหน
เปิดประสบการณ์ใหม่
พี่น้อยอย่าวิ่ง
เร็ว อยากออกกำลังกาย อยากออกกำลังกายไม่ใช่หรอ
เหนื่อยเลย อย่าเด้อ
โอ้ยมันคือเฮาไปย่างคู่กระดึงแท้แบบนี้
อย่าว่าเดี๋ยว
ปวดน่องจ้ะ
เหนื่อยแล้ว ฉันจะพักตะกิ้งลงไปรถเธอ
โค้งหักศอก
ไม่มีเสื่อมแล้วจ้ะไอ้หมูแดงทำไมเก่งจังเลยขับมอเตอร์ไซค์
ผอ.ก็กล้านั่งมาเนาะ
หนูกลัวเนาะพี่ว่า
แล้วดูทางตรงนี้ดิอย่างชันเนี่ย
พี่สวย
ถ้าเป็นพี่จะบอกว่าจอดจอดตรงนี้แหละ
แล้วดูล้อรถเขาสิพี่
นางนี่ เธอไปลักมอไซค์ไฟมา
โอ้ย
ไอ้ตุ้มขึ้นเขา
โอ้
ไม่ต้องไปรอรถดอก
โอ้ย ถึงแล้ว
ได้ความแข็งแรง
ไปนี่กันเถอะ
แข็งแรงหลาย
สุด
ใจเต้นตุ๊บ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 
เก่งที่สุดเลยคนนี้
50 อัพนะจ๊ะ
โอ้ยเดินนำน้องเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
อุ้ยสวยจังเลย
เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนว่า
ลงไปตรงนี้ไหม
อันนี้ใช่ไหมที่เขาให้
ช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งช่องนี้พี่
อ๋อฝั่งรถมันยังเพิ่งปลูกอะเนาะ
ถ้าเกิดพี่ลงไปถ่ายพี่ด้วยนะ
จ้ะ
ลักษณะของดอกมันก็สวยนะคะพี่นัท
ตอนนี้มันมีที่ทางให้ยืนอยู่
สวย ดูเหมือนมันจะบานอยู่ได้นานอยู่นะ
พี่เกือเขาเดินเหรอคะ
เออเดินค่ะ
โอเค
มันย้อนแสงไหมเนี่ย
หนึ่งสองสาม
นี่เอากล้องมานี่
มานะถ่ายสวยๆนะ
ต้นพวง
พี่แนนกับแอนบอกว่า
ขึ้นต่อ สีชมพูสวยเดี๋ยวมันดอกปลอม อย่างกับผักชีเลย อากาศเนาะ สูดหายใจ อืม อืม โอ้นี่ อืม อืม
พี่ดูว่าพี่อ้วนแค่ไหน ถ่ายให้พี่แล้ว
ได้พี่น้ำมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณมนัสมาไวนะคะ เดินมาเดินมาเหรอคะโหสุดยอดเลยค่ะกดไลค์กัน
มาไวเดินครับ
love เลยค่ะฟังนู้นสวยมากเลยค่ะ
เดินมา ขึ้นเขาเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้ขึ้นเขา